สวัสดีครับ วันนี้จะเรียนคำกริยารูปてแสดงลำดับนะครับคำกริยารูปてนะครับมันฟังยากเนาะแต่ว่าใช้ในสถานการณ์หลายๆอย่างเนาะที่ผ่านมาก็รูปてくださいขอร้องくださいませんかขอร้องหรือว่ารูปてもいいですかขออนุญาตรูปていますกำลังทำอยู่เครื่องแต่งกายสภาพอะไรเนี่ยมันรูปてเยอะมากแล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังมีอันนี้ด้วยให้คำกริยารูปてแสดงลำดับถ้าใช้รูปてนะครับบอกลำดับได้หมายความว่าอะไรอ่าดูนะครับอ่ะที่ผ่านมานะครับเราก็เรียนสถานการณ์นี้シャワーを浴びますอาบน้ำแล้วก็ご飯を食べますกินข้าวใช่ไหมครับแต่ว่าในกรณีที่อยากจะบอกว่าอาบน้ำและลำดับต่อไปนะคะกินข้าวก็จะพูดว่าอย่างไรตอนเช้าทำอะไรบ้างนะคะเช่นตื่นค่ะหลังจากนั้นก็อาบน้ำแล้วก็แปรงฟันแล้วก็กินข้าวแล้วก็มาโรงเรียนอะไรเนี้ยในกรณีที่อยากจะพูดว่าอย่างนี้นะครับภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอย่างไรดีก็ประโยคนี้กับประโยคนี้นะครับต้องเชื่อมใช่ไหมครับแสดงว่าเราก็ต้องใช้คำเชื่อมครับคือไออันนี้ครับシャワーを浴びますそしてご飯を食べますอ่ะคำเชื่อมそしてนะครับそしてแปลว่าและแล้วก็นะครับそしてเป็นคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมนะครับประโยคที่สอดคล้องกันที่สำคัญคือประโยคนะเชื่อมประโยคนะครับหมายความว่าเช่นฉันนะคะชอบทาโกยากิและไทยากิค่ะอะไรเนี่ยก็ทาโกยากิและไทยากินะคะเชื่อมด้วยそしてนะไม่ได้เช่นส้มตำนะครับอร่อยและถูกอันนี้นะโออิชิそして安いですอย่างนี้ได้ไหมก็ไม่ได้นะครับก็เชื่อมคำศัพท์กับคำศัพท์ไม่ได้そしてนะคะต้องเชื่อมประโยคกับประโยคนะครับซึ่งก่อนそしてนะคะต้องมีมารุท้ายประโยคให้ได้ครับเพราะว่าそしてเป็นคำเชื่อมนะคะเชื่อมประโยคกับประโยคนะครับดังนั้นประโยคที่แล้วนะคะต้องจบก่อนそしてอยู่แล้วประโยคนี้จบแล้วก็คำสันธานคำเชื่อมนี้นะครับเชื่อมประโยคนี้กับประโยคนี้นะครับเหมือนกาวอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นต้นระวังนะคะนักเรียนมักจะลืมเขียนมารุนี้นะครับ起きますมารุそして寝ますมารุใช่ไหมครับก็ตื่นครับแล้วก็นอนครับให้เช่นこれは辛いですそして高いですเมื่อกี้บอกว่าเชื่อมคำคุณศัพท์กับคำคุณศัพท์ไม่ได้ใช่ไหมครับเช่น辛いกับ高いนะครับเผ็ดกับแพงนะมันเชื่อมไม่ได้辛いそして高いですไม่ได้นะครับแต่ว่าそしてนะเชื่อมประโยคได้อันนี้นะครับ辛いですเผ็ดครับนะครับแล้วก็แพงครับอย่างเงี้ยอืมก็อันนี้นะครับประโยคเนาะประโยคจบแล้วนะคะนี่คือ verb to be บวกเผ็ดแล้วก็ verb to be บวกแพงเนาะเออแล้วก็มีมารุด้วยเพราะฉะนั้นเชื่อมด้วยそしてได้อันนี้คือวิธีการใช้そしてครับและเนื่องจากそしてนะคะมีความหมายว่าแล้วก็เพราะฉะนั้นพูดอย่างนี้ได้シャワーを浴びますそしてご飯を食べますอาบน้ำครับแล้วก็ กินข้าวครับシャワーを浴びますそしてご飯を食べますพูดอย่างนี้ได้แล้วถ้าสถานการณ์แบบนี้นะคะシャワーを浴びますลำดับต่อไปกินข้าวลำดับต่อไปนอนอันเนี้ยจะพูดว่ายังไงดีก็シャワーを浴びますまるประโยคให้จบนะครับแล้วก็そしてแล้วก็ご飯を食べますแล้วก็そして寝ますシャワーを浴びますそしてご飯を食べますそして寝ますเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือวิธีบอกลำดับโดยใช้คำสันธานคำเชื่อมそしてนะครับแต่皆さんจำได้ไหมวันนี้นะคะเรียนเรื่องอะไรคือรูปてที่แสดงลำดับใช่ไหมครับอ่านี่ครับให้ประโยคหนึ่งคำกริยารูปてนะครับประโยคสองคือทำหนึ่งแล้วก็ทำสองให้คำกริยาที่ผันเป็นรูปてสามารถนำมาใช้เพื่อเชื่อมประโยคหรือเชื่อมการกระทำหลายหลายอย่างที่กระทำต่อเนื่องกันเป็นลำดับได้เนี่ยหมายความว่าอะไรใช้そしてเมื่อกี้นะมันเคลียร์แล้วไม่ใช่หรอใช่ได้แต่ว่าให้เมื่อกี้อาบน้ำแล้วก็กินข้าวนี้นะครับก็シャワーを浴びますそしてแล้วก็ご飯を食べますใช่ไหมครับแต่ว่า皆さんนะคะรู้ไว้ดีกว่าคำว่าそしてนะครับมาจากไหนคำว่าそしてนี้นะครับมาจากคำว่าそうしてครับหมายความว่าこれそうคือเช่นนั้นอย่างนั้นใช่ไหมครับแล้วก็してเมื่อกี้บอกว่ารูปてนะครับบอกลำดับได้ใช่ไหมครับหมายความว่าそうしてแปลว่าทำเช่นนั้นและมีความหมายอย่างนี้อาบน้ำทำเช่นนั้นและกินข้าวเนี่ยอืมดังนั้นอาบน้ำแล้วก็กินข้าวแสดงว่าพูดแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าผิดนะคะถูกต้องแต่เหมือนว่าพูดซ้ำไหมシャワーを浴びますก็อาบน้ำทำเช่นนั้นแล้วก็กินข้าวครับหมายความว่าอย่างนั้นอืมก็ใช้ใช้そしてก็พูดได้นะครับอืมแต่ว่าเนื่องจากอันนี้นะครับอาบน้ำทำเช่นนั้นแล้วลำดับต่อไปกินข้าวใช่ไหมแสดงว่าคนอาบน้ำกับทำเช่นนั้นและนะคะก็เหมือนพูดแบบสั้นๆไม่ได้หรออาบน้ำค่ะทำเช่นนั้นแล้วก็ลำดับต่อไปอะไรเนี่ยรวมรวมไม่ได้หรอก็รวมได้คือ浴びますนะครับเปลี่ยนเป็นรูปてก็そしてนี่นะครับทำเช่นนั้นใช่ไหมทำเช่นนั้นนี้นะครับมันรวมกับ浴びますเลยเพราะฉะนั้นシャワーを浴びてครับก็อาบน้ำและกินข้าวพูดเป็นประโยคเดียวได้นะครับถ้าเป็นอันนี้นะคะใช้เต็นนะครับก็ประโยคยังไม่จบนะครับแต่อันนี้คือหนึ่งประโยคแล้วก็สองประโยคเหมือนประมาณนั้นดังนั้นใช้เทงไว้นะคะก็จะเข้าใจง่ายนะครับอาบน้ำและกินข้าวนะคะรูปเตนะบวกลำดับได้นะครับเพราะว่ารูปเตนะคะเชื่อมการกระทำหลายหลายอย่างที่กระทำต่อเนื่องกันนะคะเป็นลำดับได้ใช่ไหมครับเตแปลว่าและครับ ดังนั้นถ้า皆さんนะครับผันรูปてได้แล้วก็จะบอกลำดับได้เช่นตอนเช้าทำอะไรบ้างอ๋อตอนเช้าเหรอครับฉัน起きますลำดับต่อไปシャワー浴びますลำดับต่อไป歯を磨きますแปรงฟันลำดับต่อไปกินข้าวลำดับต่อไป音楽を聴きますถ้าเป็นวันหยุดก็อาจจะนอนต่อก็ได้ก็บอกลำดับนี้นะครับก็จะพูดว่ายังไงดีก็ผันเป็นรูปてไปเรื่อยๆ起きますคือตื่นครับจบแล้วใช่ไหมครับเดตอนนี้อยากจะบอกว่าตื่นและอาบน้ำก็ตื่นและทำยังไงดีตื่นและลำดับต่อไปนี้นะครับก็ผันเป็นรูปてใช่ไหมครับก็起きてシャワーを浴びて歯を磨いてご飯を食べて音楽を聴いてแล้วก็寝ますครับ寝ますไม่ต้องผันเป็นรูปてก็ได้ถ้าผันเป็นรูปてก็นอนและใช่ไหมก็ต้องมีอีกต่อนะครับให้起きてシャワーを浴びて歯を磨いてご飯を食べて音楽を聴いて寝ますพูดแบบนี้ก็ผันเป็นรูปてแล้วก็เชื่อมไปเรื่อยๆรูปてนะคะแสดงลำดับได้ครับคำเชื่อมそしてนี้ก็สำคัญนะคะแต่เนื่องจากそしてแปลว่าทำเช่นนั้นและนะครับเพราะฉะนั้นมาพูดเป็นประโยคเดียวเนาะอันนี้เนาะ浴びますกับそしてนี้นะคะน่าจะรวมเป็นหนึ่งอันคือ浴びますそしてก็浴びてเลยก็อาบและได้อะไม่ต้องบอกว่าอาบครับทำเช่นนั้นแล้วก็ลำดับต่อไปก็อะไรเงี้ยไม่ต้องพูดทำขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าผิดครับตอนแรกนะครับถ้าตัวเองไม่มั่นใจว่าผันรูปてได้จริงๆไหมถูกไหมไม่แน่ใจก็ใช้อันนี้เลยก็ได้ครับ起きますそしてシャワー浴びますそしてご飯を食べますそして歯を磨きますอย่างนี้นะก็ได้มาแปลกนะแปลกแต่ว่าก็ไวยากรณ์ถูกต้องคนที่ไม่มีใครพูดแบบนี้แต่ว่าเข้าใจอยู่อืมไม่ใช่ว่าผิดถูกต้องนะครับอืมแต่ว่ามันขี้เกียจเนาะก็ผันรูปてดีกว่าแต่ว่าการผันรูปてน่ะมันยากเนาะสำหรับคนต่างชาตินะคนญี่ปุ่นไม่เคยฝึกเนาะรูปてนะผันรูปてเราเคยเรียนไหมคนญี่ปุ่นไม่รู้คำว่ารูปてด้วยนะครับคนญี่ปุ่นไม่เคยเรียนคำว่ารูปてもใช้ได้อยู่ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วไม่เคยเรียนครับแต่สำหรับคนต่างชาติรูปてรูปตะเนาะปวดหัวมากๆนะครับแค่นี้คะนะน่าจะรูปてนะคะมีแค่นี้อ่ะยังมีอีกอันหนึ่งสำนวน N ห้า นะคะใช้ที่ใช้รูปてยังมีอีกอันหนึ่งแต่ว่าแค่นั้นนะครับส่วนมากเสร็จแล้วครับรูปてสำคัญมากๆนะครับก็ถ้ามีเวลาว่างๆก็ฝึกผันรูปてนะครับโดยอันนี้เนาะลำดับก็ได้ตอนเช้าทำอะไรบ้างหรือว่าหลังเลิกเรียนทำอะไรบ้างอย่างนี้นะครับก็เชื่อมด้วยรูปてไปเรื่อยๆดูลองใช้ดูนะคะはい、じゃあ終わります。คลิปต่อไปนะครับเป็นคลิปที่สำคัญมากทั้ง N ห้า N สี่ N สาม นะครับมันต้องมาดูให้ได้นะครับเรื่องคำช่วยสถานที่ต่างๆครับはい、じゃあ終わります。สวัสดีครับさよなら。